สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเป็นวันเปิดเรียนวันแรกหลังจากที่มีการปิดมาตลอด 1 เดือนที่ผ่านมาค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการจัดการเรียนการสอน สั่งคุมเข้มมาตรการป้องกันโควิด -19 ค่ะ นายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายการจัดการศึกษาที่โรงเรียนวัดรางบัวและโรงเรียนวัดนวลนรดิศกรุงเทพมหานคร ซึ่งภาพรวมการเปิดเรียนวันที่ 1 กุมภาพันธ์โรงเรียนทุกแห่งคุมเข้มมาตรการป้องกันโควิด -19 และมั่นใจว่าทุกโรงเรียนมีประสบการณ์ในการบริหารจัดการและการรับมือการระบาดของโควิด -19 ในรอบแรกพอสมควรในส่วนของ 4 จังหวัดที่เฝ้าระวังนะคะ คือกรุงเทพมหานคร ปทุมธานี นนทบุรี และสมุทรปราการ ก็ยังคงใช้มาตรการสลับวันเรียน และจำกัดจำนวนนักเรียนไม่เกิน 25 คนต่อห้อง จัดห้องเรียนเว้นระยะห่างทางสังคม ตรวจวัดไข้ และจัดบริการเจลล้างมือ ทุกจุดภายในสถานศึกษาค่ะ และขอให้โรงเรียนยึดมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดสำหรับผู้ปกครองบางส่วนที่ยังไม่มั่นใจในสถานการณ์นะคะ หากยังไม่อยากให้บุตรหลานมาเรียน ก็ให้โรงเรียนบริหารจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ค่ะ หรือให้ใบงานทำจากที่บ้านแทน สำหรับครูนั้นท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตนี้ ก็ขอให้ครูทุกคนอดทน เพราะครูจะต้องรับภาระการสอนอย่างหนัก แต่ขอให้เราร่วมมือกันค่ะ เพื่อคุณภาพการศึกษาของนักเรียน เนื่องจากโรงเรียนหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ค่ะ
ครับเท่าที่ทราบทุกโรงเรียนก็มีความมั่นใจนะครับในการบริหารจัดการ ในการเปิดเรียนวันที่ 1 กุมภานะครับเพราะว่าทุกๆโรงเรียนก็มีประสบการณ์มาเพียงพออยู่แล้วนะครับ โรงเรียนในกรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็นครปฐมเนี่ยนะฮะ ก็เป็นโรงเรียนที่ยังควบคุมด้วยจำนวนนักเรียน ไม่เกิน 25 คนต่อห้อง ซึ่งเราก็หวังว่า 25 คนต่อห้องเนี่ยจะทำให้ ผู้บริหารสามารถ จัดการในเรื่องของเว้นระยะห่างได้นะครับ ความเข้มงวดในเรื่องของ การใส่หน้ากากนะครับล้างมือตรวจอุณหภูมิ แล้วก็เว้นระยะเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่ยังไงทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารนักเรียนหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยต้องมีความเข้าใจนะครับวันนี้เรายังอยู่ในช่วงที่อันตรายอยู่นะครับถึงแม้จะเปิดโรงเรียนแล้วเนี่ย เราก็มั่นใจครับว่ามาตรการทั่วประเทศนะครับที่ แบ่งแยกโซน จะทำให้เราสามารถจัดการเรียนการสอนได้ ตามปกตินะครับ ใน ผู้ปกครองบางท่านนะครับหรือว่านักเรียนเนี่ยที่ยังไม่มีความ มั่นใจและยังไม่อยากมาโรงเรียนเนี่ยทางโรงเรียนก็สามารถ ส่งใบงานหรือว่าแบบฝึกหัดให้ทำได้นะครับก็คงเป็น เรื่องที่เป็นภาระหนักของโรงเรียนและคุณครูนะครับแล้วก็คุณภาพของการศึกษาแต่เราก็ต้องพยายาม ขับเคลื่อนตรงนี้ให้ได้ครับไม่งั้น น้องๆก็จะไม่ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพเท่าที่ควรครับ ก็เป็นการแก้ไขปัญหาในช่วงที่ มีวิกฤตอยู่ณปัจจุบันและผมมั่นใจว่า ถ้าเราร่วมมือกันเราสามารถผ่านวิกฤตนี้ไปได้ครับก็เสียงสะท้อนมาสองรูปแบบนะครับ บางคนก็บอกได้ความรู้มากขึ้นในเรื่องของการเรียนออนไลน์บางคนก็บอกว่าอยากกลับมาเรียนที่โรงเรียนเพราะได้ความรู้มากกว่าฉะนั้นเราต้องเอา ข้อมูลทั้งหมดมาประมวลนะครับในการจัดเรียนการสอน ในอนาคตเนี่ย การเรียนแบบผสมผสานคงเกิดขึ้นแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีวิกฤตก็แล้วแต่นะครับการใช้ การเรียนออนไลน์นะครับต้องขยายไป ทั่วทั้งประเทศนะครับเพราะว่า เรามองแล้วในการเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบันเนี่ย วิชาอะไรต่างๆหรือว่าทักษะต่างๆก็สามารถ เพิ่มเติมได้จากการเรียนการสอนออนไลน์นะครับอย่างไรก็ตามครับการเรียนที่โรงเรียนก็ยังเป็นหลักในการที่จะให้ความรู้ผ่านคุณครู แล้วก็ ผ่านการใช้ชีวิตร่วมกันของนักเรียนในโรงเรียนครับเป็นเรื่องที่สำคัญ